สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการใช้ประโยคคำสั่งในชีวิตประจำวัน ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ เรามาดูหลักการและตัวอย่างกันนะคะ หนึ่ง ก็คือขึ้นต้นด้วย วี หนึ่ง หรือว่ากริยาช่องที่ หนึ่ง ค่ะอ่ะ เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ Be quiet Be quiet แปลว่าจงเงียบนะคะ Come here Come here แปลว่ามานี่ค่ะ Sit down Sit down แปลว่านั่งลงค่ะ Open the door Open the door แปลว่าจงเปิดประตูค่ะ Speak English Speak English แปลว่าจงพูดภาษาอังกฤษค่ะ ต่อมาเรามาดูหลักการและตัวอย่างที่สองกันนะคะ ก็คือขึ้นต้นด้วย don't หรือ do not นะคะ บวกกับกริยาช่องที่หนึ่งค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ Don't go ค่ะ แปลว่าอย่าไป Don't touch me นะคะ แปลว่าอย่ามาแตะต้องตัวฉัน Don't swim in this canal แปลว่าอย่าว่ายน้ำในคลองนี้ Don't be noise แปลว่าอย่าส่งเสียงดังค่ะ เรามาดูหลักการและตัวอย่างที่สามกันนะคะ การใช้ must และ must not ตัวอย่างประโยคนะคะ I must do my homework แปลว่าฉันต้องทำการบ้านค่ะ You must go to school แปลว่าเธอต้องไปโรงเรียน You mustn't take a photo here แปลว่าคุณต้องไม่ถ่ายรูปที่นี่ You mustn't cross the road when there is a red light แปลว่าคุณต้องไม่ข้ามถนนเมื่อมีสัญญาณไฟแดงค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน สำหรับการเรียนเรื่องการใช้ประโยคคำสั่งในชีวิตประจำวัน ครูจะให้นักเรียนลองทำใบงานนะคะ โดยจับคู่ข้อความกับรูปภาพให้มีความสอดคล้องสัมพันธ์กันนะคะ สำหรับการเรียนภาษาอังกฤษในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณค่ะ